สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ บางทีไมค์มันเป็นอะไรไม่รู้นะก็เสียบอยู่บางทีทำไมมันไม่ดังนะ ไปโดนอะไรไม่รู้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะคะอ่าฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะคะคำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ มา ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นี่จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะ รางวัลที่หนึ่งนะเอาเจ็ดมาบวก เจ็ดก็เป็นสี่ใช่ไหมคะเอาสี่มาวางนะ สี่ สี่ห้าหกอย่างนี้นะคะสูตรที่หนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็น ก็เป็นศูนย์เนาะเอาศูนย์มาวางค่ะ ศูนย์แล้วหนึ่งนะคะ ห้าหกอย่างนี้นะคะ จะเป็นหลักร้อยเทปชนกันสูตรที่หนึ่งนะ จำไว้นะท่านผู้ชมมีหลายสูตรนะคะ ก็จะเข้าที่ตัวนี้นะคะ เข้าหลักสิบด้วยนะ หลักสิบหลักหน่วย มาดูงวดที่สองกันนะคะ ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาวางเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็สี่สี่ก็เป็นแปดนะคะ แปด เก้า แปดเก้าสามนะคะ สามสี่อย่างนี้ค่ะ ชนกันที่ตัวเดียวนะงวดนี้ เราก็วงแค่หลักร้อยก็พอค่ะ มาดูอีกงวดที่สามค่ะ ก็เป็นแปดนะคะ แปดเก้าศูนย์ค่ะ อ่าสี่สี่ก็เป็นเอ้ยไม่ใช่เจ็ดเจ็ดก็เป็นสี่ค่ะ สี่ห้านะคะ สี่ห้าเก้า ศูนย์ค่ะอ่าชนกันที่สองตัวนะคะ เราก็วงตัวที่ออกก็พอค่ะ เราก็วงตัวที่ออกก็พอ มาดูงวดที่ ที่เพิ่งออกไปนั้นนะ อ่า ศูนย์บวกสาม ก็เป็นสามนะคะ สามสี่ห้าค่ะ อ่าหกหกก็เป็นสิบสองเอาสองมาวางสองสาม เจ็ด เจ็ดแปด อ่าชนกันที่เลขสาม มาดูงวดที่จะออกกันนี้ว่าจะเป็นตัวไหนบ้างเนาะ แต่ละสูตรก็ไม่ค่อยเหมือนกันเลย สามบวกห้าก็เป็นแปดค่ะ แปด เก้า ศูนย์ แต่ก็ชนกับที่เราเคยลงไปเมื่อกี้ที่เป็นอ่าอะไรนะหลักร้อยของสามตัวบนเม็ดเดียวนะเขาจะเป็นเลขแปดนะ แต่ก็ เนี่ย หลักร้อยเนี่ยประมาณนี้นะ ถ้าจะให้แบบเอากันทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นแปด เก้า ศูนย์ หกประมาณนั้นนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมดูคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะชนกันตัวไหนบ้างนะคะ อ่าแปด เก้านะคะ แปด เก้า สาม สี่ค่ะ อ่ะชนกันที่เลขแปดเลขเก้านะงวดนี้ อ๋อเมื่อกี้ที่เราลงไปสามตัวบนเม็ดเดียวนั้นเขาชนกันแค่เลขแปดตัวเดียวเนาะแต่อันนี้จะมีอีกอีกตัวหนึ่งเลยเลขเก้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เลขเก้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเอ้ยตกลงเราจะเอาอันใดดีเนาะที่เราลงไปสามตัวบนเม็ดเดียวเมื่อกี้ อ่าเป็นสูตรอันนี้ แต่เป็นเลขแปดตัวเดียวนะคะถ้าเราจะเอาเลขเก้านี้มากัน เราก็เอาเลขเก้ามาใส่อีกทีนะคะจะเป็นอ่าจะเป็นจะเป็น ก็จะเป็นก็เป็น เก้า เก้า หนึ่ง ห้าอย่างนี้นะคะถ้าเราจะเอากันนะ ถ้าเราจะกันนะคะ อ่ะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปัง ทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ เรามาดูกันว่าสองตัวนี้เขาจะออกตัวไหนบ้างเนาะ อ่ะก็ขอให้ปังค่ะสวัสดีค่ะ